ขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เกิดขึ้นมาโดยความบังเอิญ เนื่องด้วยวันนั้นเรามีภารกิจที่จะต้องไปส่งแบตเตอรี่กัน ผมในฐานะ content creator ไม่สามารถปล่อยให้การส่งแบตเตอรี่ในครั้งนี้สูญเปล่าไปเฉยๆได้ ผมเลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย และนำมันมาให้ทุกคนได้ดู กันตอนนี้
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเดินทางไปส่งแบตไปส่งที่ไหนครับ
ไปส่งแบตที่กระนวนวันนี้โอ้
กระนวนจังหวัดขอนแก่นนะ
กระนวนจังหวัดขอนแก่น
ตอนนี้เรา เหลืออีกกี่นาทีถึงจะถึงอ่ะ
น่าจะประมาณ ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งก็น่าจะถึงแล้วแต่ตอนนี้ทำทางค่อนข้างเยอะขอนแก่น
เดี๋ยวก็ระหว่างทางอาจจะแวะกินข้าวกันก่อนนะแล้วก็ ค่อยไป ส่งแบตต่อนะครับไอ้จริงๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเราให้เห็นกันว่ามีการนะซื้อขายกันจริงๆไปส่งจริงของจริงแล้วก็บิดตึงๆ
เฮ้ย
เอาไม่ใช่ <laughs> โอเคตัดไปตอนกินข้าวเลยดีกว่า
กินกันจนหมดไปแล้ว <laughs> กินกันจนหมดไปแล้ว แล้วก็ลืมอัด เมื่อไหร่ นี่ก็ใกล้
เมื่อกี้อัดไปตอนกินข้าวไปนิดเดียวแล้วตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วไอ้กินข้าวเสร็จนะครับคำสุดท้ายคุณเซียนเป็นไง ปวดขี้ แวะปั๊ม
ที่จอดรถไม่มีเลย
เดี๋ยวตอนนี้ก็ให้ท่านเซียนไป ขี้ก่อน เนี่ยหลังจากขี้เสร็จตอนนี้ก็นั่งกินกาแฟ
เดือนที่10
เออ
รออีกหน่อยนึง
อีกหน่อยนึงนั่งกินกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยว
ให้มีกาแฟก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำอีกรอบ
ขี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยไปต่อ ได้กาแฟมาละ เฮ้ยพี่ โอเคเอาเดินทางต่อ หลังจากได้กาแฟมา ไปต่อครับไปเจอกันที่เดี๋ยวตัดภาพไปที่ถึงที่หมายเลย
จัดไป
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มาถึงที่หมายกันจนได้นะครับ ที่กระนวนจังหวัดขอนแก่น เรามาส่งแบตที่ครัวคุณหน่อยในวันนี้นะครับ ก็เรานัดลูกค้าไว้ตอนเที่ยง และเวลาตอนที่เราไปถึงเนี่ย มันประมาณ 11:30 นนะครับ ยังทันเวลาพอดี
โอเค ตอนนี้มาถึงแล้ว ถึงที่ที่จะต้องจัดส่งเป็นที่เรียบร้อย
โอ้โหแล้ว
อู้ เดี๋ยวเหลือรอเอาแบตลงให้ลูกค้า แล้วก็เดี๋ยว สัมภาษณ์ลูกค้านิดหน่อย
มีล้อเนี่ย
มีล้อครับ
ดีครับอ๋อได้อยู่ได้ ครับนี่นะงั้นเลื่อนได้อยู่ เนี่ยหน้าออฟฟิศนี่ก็ได้
เอาตรงกระเบื้องเนี่ยเหรอครับ
ครับ
อ๋อโอเค
โอเคไป
กี่โลนะฮะ
น่าจะ100ครับ ทุบ โอเค
งานประเทศ
<laughs> เอานั่งลง
ลงง่ายกว่าขึ้น
นี่ขนาดเท่าไหร่นะ
เอาลงง่าย
อันนี้ขนา
อันไหนครับ
ด
ขนาด
กี่อะไรอ่ะเรียกอะไร
ขนาด อ๋อ314แอมป์ครับ
300
ใช่ ลากครับ
ขอนแก่นไหมครับ
จากขอนแก่นแล้วครับนี่314นะครับ ก็ชาร์จให้เต็มก่อนแล้วค่อยใช้ก็ได้ครับ นี่ครับ ของแกอยู่ไหนครับ
แกน่าจะอยู่บ้านอันนี้มันลงนี่ก่อนอันนี้มันลงนี่ก่อน
อ๋อ อ๋ออ๋อผมนึกว่าใช้ที่ร้าน
ยังรอไปขายขอมิเตอร์มาติดใหม่กัน
อืม พอดีว่าเห็นแกว่าไอ
นี่มันเป็น three phase
อ๋อ
มันจะลงทุนเยอะเกิน
ใช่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 
มันต้องร่วมๆเท่าไหร่
ถ้า three phase เนี่ยต้องติด on off ถ้าผมแนะนำนะ on off ก็ถ้ารวมขออนุญาตก็ค่าขออนุญาตถ้าเกิดเราขอเองไม่กี่บาท แต่ถ้าเราจ้างเขาขอก็ประมาณ10,000 กว่าบาท ก็ลองดู
รวมค่าใช้จ่ายมันประมาณ
ระบบเก่าที่แกใช้มัน
ใช้อยู่ ส่วน ที่ใช้ไปอยู่ส่วนหนึ่ง
เพราะแบตพี่เขาก็มีแล้วเยอะด้วยนะครับ
ไม่รับมาทำให้เหรอ
<laughs> ไม่ได้ติดตั้งเลยแต่ว่าถ้าจะให้ช่างมาดูให้ก็ดูได้แต่ช่างก็อยู่โคราช
อ๋อโคราช
ครับ ใช่เพราะช่างผมเขาก็ไปแก้งานไฟตกเหมือนกันก็ใช้ stabilizer เนี่ยยกก่อนแล้วก็มาต่อเข้ากับอินเวอร์เตอร์
ครับ
ที่ทำงานได้แหละ แค่นั้นเอง
ช่างไฟทั่วไปเขาทำได้อยู่
น่าจะทำได้เพราะว่าเราแค่ต่อ stabilizer เฉยๆมีข้อจำกัดของมันคือถ้าไฟต่ำกว่า 100 มันอาจจะดึงขึ้นยาก
ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ในการส่งแบตเตอรี่ให้
ผมก็
ลงมาอยู่ที่ 190
ลูกค้าซึ่งจริงๆแล้วเอาลงง่ายกว่าที่คิดเยอะมากเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับลูกค้าก็ขอคำปรึกษาจากอาจารย์
190 ดันขึ้นสบาย
เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมีร้านอาหารที่ใหญ่ แล้วก็ติดระบบโซลาร์เซลล์มาแล้ว มีปัญหากับการใช้งานตลอด อาจารย์ก็ได้ให้คำแนะนำไป ถึงแม้ว่าทางลูกค้าจะติดระบบมากับคนอื่นนะครับ แต่อาจารย์ก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำ
งั้นเดี๋ยวชาร์จไงอัดคลิปบอกก่อนว่า
ว่า
เรียบร้อยส่งแบต
เรียบร้อย
เสร็จสิ้นใช้เวลาประมาณแค่10 นาทีด้วยซ้ำแต่ว่ามีนานตรงที่ยืนแนะนำเขานิดหน่อย
10 นาที แนะนำลูกค้าใช้งานไม่ได้แล้วก็แนะนำไป
แล้วก็แนะนำไปทำงานด้วยใจบริสุทธิ์นะ
ติดระบบไปแล้วใช้งานไม่ได้แล้วก็แนะนำจบภารกิจวันนี้เราเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน สบายๆ เรามาแบบสบายๆ
ใช่
ส่งของแล้วแนะนำลูกค้าแล้วว่าใช้งานยังไง ถึงลูกค้าไม่ซื้อกับเราหมดเราก็แนะนำให้อยู่ดี
เนาะ
เราแนะนำให้อยู่ดีเอาที่ลูกค้าใช้งานได้
โอเค ก็ตามนั้นแล้วก็ไปหาอะไรกินกลับบ้านกัน โอเคครับเดี๋ยว
แล้วเจอกัน 40,900 บาทได้อะไรบ้างมาดูตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 16S นะครับ314 แอมป์ที่หน้าจอนะครับเราก็สามารถดูข้อมูลแบตเตอรี่ได้ก็จะเป็นแรงดันนะครับแรงดันของแบตเตอรี่ตรงนี้แบตเตอรี่ตัวนี้มันสามารถสื่อสารได้นะครับมันช่องสื่อสารก็จะเป็นตัวนี้ครับเราใช้ RS485 นะครับช่อง CAN ตัวนี้เนี่ยเราจะเอาไปสื่อสารกับ BMS ของอินเวอร์เตอร์ที่รองรับนะครับส่วนถ้าเกิดเราใช้แบตเตอรี่ตัวนี้2ลูก3ลูกขึ้นไปเราก็จะเสียบช่องตัวนี้นะครับ RS485-2 นะครับในการที่จะให้มันสื่อสารกันนะครับแบบ2ลูก3ลูกก็สื่อสารกันไปได้เลยส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นจุด DIP switch นะครับ DIP switch ที่ใช้ในการขนานแบตเตอรี่นะก็จะมีการ DIP switch เนี่ยจะมีคู่มือเอาไว้ให้นะครับใครที่ซื้อแบตไป2ลูกขึ้นไปก็จะมีคู่มือนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจเซียนโซล่าเซลล์